เรื่องของการ พิสูจน์สถานที่เกิดเหตุพยานหลักฐาน ซึ่งก็ชมเชยการปฏิบัติของทางบกนหก
ค่ะ
แล้วก็ทางฝ่ายสืบได้เร่งรัดในเรื่อง การค้นหาพยานหลักฐานต่างๆการไล่กล้องการพิสูจน์ทราบรถจักรยานยนต์คันที่ที่มาก่อเหตุ
ครับ
แล้วก็สิ่งที่ได้เน้นย้ำไปก็ได้รับรายงานมาก็พอใจมากก็คือมาตรการในเรื่องการป้องกันย้อนไปตอนที่เกิดเหตุที่จริงทางพื้นที่เนี่ยได้เฝ้าระวัง
ค่ะ
ความเสี่ยงของที่จะเกิดกับของนักศึกษาอุเทนถวายมาโดยตลอดที่จริงมีข้อตกลง
อืม
ค่ะ
โดยปกติแล้วเนี่ยห้าห้าหกโมงเนี่ยจะต้อง นักศึกษาต้องกลับหมดแล้ว นะฮะแต่ว่าปรากฏว่าวันที่เกิดเหตุดังกล่าวมีฝนตกก็ก็เป็นเหตุให้จำเป็นต้องหลบฝนแล้วก็ประจวบเหมาะกับเกิดเหตุ
ค่ะ
ซึ่งมาตรการที่ห่วงใยแล้วก็เน้นย้ำ ก็คือ ต้องพยายามป้องกันในช่วงสัปดาห์นี้เดือนนี้นะไม่ให้มีเกิดเหตุซ้ำ
ค่ะ
เกิดขึ้นหรือมีข้อสันนิษฐานถึงการที่จะแก้แค้นระหว่างสถาบันที่จริงได้รับรายงานว่าข้อสันนิษฐานเกี่ยวเรื่องสถาบันต่างๆเนี่ยก็ ไม่มีเรื่องเกิดขึ้นมาเป็นระยะเวลานานพอสมควรตั้งแต่ปีห้าสาม
อืม
นะครับก็หลายปีแล้ว ก็ทุกประเด็นที่จะเป็นข้อสันนิษฐานในการสืบสวนก็ได้เร่งรัด ทราบว่านครบาลพรุ่งนี้จะมีการประชุมเร่งรัดอีกครั้งหนึ่ง หลังจากที่รับรายงานเนี่ยผมก็เรียกสำนวนมาดู
ค่ะ
แล้วก็เร่งรัดในการสืบสวนสอบสวนแล้วก็มาตรการในการป้องกันไม่ให้เกิดเหตุซ้ำต่อไปครับ
ลักษณะการก่อเหตุของคนร้ายนี่เป็นมีเหตุจูงใจเรื่องส่วนตัวไหมคะหรือว่าเป็นการกราดยิงใส่กลุ่มนักศึกษา
เออ เออเขาเข้าใจว่าณเวลานี้นะยังยังไม่สามารถจะชี้ชัดได้ทั้งสองประเด็นนะครับว่าเป็นลักษณะของการมาก่อเหตุแบบว่าอะไร เออมาทำให้เกิดสถานการณ์เกิดขึ้นนะครับหรือเจาะจง ที่จะมาทำร้ายกับใครส่วนตัวก็คงจะต้องดูรายละเอียดในการในการสอบสวนต่อไป
แล้วเรามุ่งเป้าไปทางสถาบันใดสถาบันหนึ่งไหม
เราไม่ได้มุ่งเป้าไปในทางสถาบันใดนะครับต้องพิสูจน์ทราบให้ได้ให้ข้อเท็จจริงให้ได้ก่อนว่าใครเป็นผู้ทำความผิดนะครับ
อืม
คงจะไม่ได้มีข้อสันนิษฐานนะครับอันนี้ก็ต้องเน้นย้ำว่า ตำรวจยังไม่ได้ตั้งข้อสันนิษฐานไปเรื่องของความขัดแย้งเกี่ยวกับสถาบันใดทั้งสิ้น ขอพิสูจน์ทราบข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นก่อน
คือผู้ตายนี่มีเหตุส่วนตัวไหมคะที่ที่จะ
เอ่อเท่าที่เท่าที่ได้สอบถามนะครับ พยานต่างๆที่เกี่ยวข้องไม่น่าจะมีเรื่องเรื่องเหตุส่วนตัวณขณะนี้นะครับก็คงต้องพิสูจน์ทราบต่อไปครับ
ส่วนมาตรการป้องกันว่าไม่ให้มีการเอาคืนกันเนี่ยเราจะจะจะทำยังไงฮะ
เอ่อก็อันนี้ทางบกนหกได้เตรียมการไว้ทั้งหมดแล้วในเรื่องการมาตรการในเรื่องการป้องกันต่างๆ
อืม
ก็ยืนยันเน้นย้ำนี้ให้นโยบายกำชับไปแล้วนะครับภายในสัปดาห์ภายในหนึ่งเดือนนี้ภายในช่วงเวลานี้ ได้มีมาตรการหลายมาตรการซึ่งมั่นใจว่าคงจะไม่มีเหตุเกิดซ้ำอย่างแน่นอน